ถ้าการที่กรุงเทพมหานครขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความล้ำสมัย กับสถานที่ที่มินจะพาไปสัมผัสในวันนี้ ก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่จะพาเราไปสู่อดีต ในวันที่กาลเวลาพัดพาการใช้ชีวิตของผู้คนให้เปลี่ยนไป แล้ววันนี้ที่นี่จะเป็นอย่างไรกับเมืองอยุธยา เราจะไปร่วมค้นหาพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถ้าการท่องเที่ยวของคุณคือการใช้ตามองแต่มุมเดิม รายการของเราจะพาคุณก้าวเดินอย่างช้าๆ สัมผัสทุกสิ่งรอบตัวด้วยหัวใจกับมิ้นท์กรวิภาค่ะ และก้าวแรกของเราในตอนนี้เริ่มจากที่นี่ค่ะ วัดมหาธาตุ ถ้ามองจากภายนอกแล้ว ที่นี่ก็คงเป็นเหมือนซากโบราณสถานที่แสดงถึงความรุ่งเรืองในสมัยก่อนของอยุธยานั่นเอง เศียรพระพุทธรูปหินทรายค่ะ เป็นเศียรพระพุทธรูปที่อยู่ในรากไม้ เราไม่ควรที่จะยืนในจุดนี้ อย่างที่มิ้นนั่งอยู่ก็เป็นการแสดงความเคารพค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาถึงที่นี่ คงอยากมาชื่นชมความสวยงามของโบราณสถานที่ถูกโอบล้อมไว้ด้วยธรรมชาติ แต่จะมีสักกี่คนกันคะ ที่หยุดสนใจว่าร่องรอยเก่าๆเหล่านี้ล้วนเก็บเรื่องราวในอดีตมากแค่ไหน อย่างที่มิ้นกำลังทำอยู่ในตอนนี้ค่ะ สถานที่ต่อไปค่ะ เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากวัดมหาธาตุ เพียงแค่ปั่นจักรยานมาไม่กี่นาที บอกเลยค่ะ สิ่งแรกที่มิ้นสังเกตเห็นกลับไม่ใช่ผู้คนหรือสถานที่สวยงาม แต่เป็น
ปกติใครมาถึงที่นี่นะคะ ก็ต้องมานั่งหลังช้างกันค่ะ แต่เอาความจริงมิ้นเป็นคนกลัวช้างมากค่ะ เดี๋ยวมิ้นตัดสินใจว่าน่าจะไปให้อาหารช้างทางนู้นดีกว่าค่ะ
เป็นไงคะเจ้าตัวนี้มันชื่ออายาลาค่ะ น่ารักมากๆเลย เสน่ห์ของที่นี่ก็คงอยู่ที่ความเก๋ ตรงที่มีตลาดระหว่างวัดกับวังช้าง ซึ่งใช้เวลาไม่นานเลยในการปั่นจักรยานไปวัด จริงๆก็สามารถเดินไปได้เลยนะคะ บังเอิญว่าวันนี้อากาศร่มรื่นมากๆ มิ้นเลยได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศสวยๆระหว่างทางมาเยอะแยะเลยค่ะ
ที่นี่ค่ะ วิหารพระมงคลบพิตรเป็นสถานที่สักการะบูชาที่อยู่ใกล้วังช้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมินว่าจะเข้าไปขอพรแล้วก็กราบไหว้ให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวดีกว่า เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จากที่มินได้ไหว้พระแล้วก็เสี่ยงเซียมซีเมื่อสักครู่นะคะ ก็ทำให้มินรู้สึกว่าถึงอากาศจะร้อน แต่ว่าก็ทำให้มินเย็นที่ใจค่ะ เพราะมินก็นานๆทีได้ทำอะไรแบบนี้นะคะ แต่จะให้โอเคกว่านี้ก็เราไปหาอะไรรองท้องกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่ามาอยุธยาทั้งทีต้องก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมคะ แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็มีคนแนะนำมาแล้วค่ะว่า ถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือต้องก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็ก งั้นเราไปชิมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ และเราก็ถึงแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็ก จากที่มิ้นปั่นจักรยานมาเมื่อกี้ทั้งร้อนทั้งหิวค่ะ เพราะว่าตอนนี้ เที่ยงตรงแล้วค่ะ ได้เวลากินของมิ้นแล้วแหละ มิ้นก็สั่งไป3ถ้วยค่ะ เมื่อกี้มีเส้นหมี่เส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กค่ะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ว่าตัวแค่นี้ทำไมกินเยอะใช่ไหมเดี๋ยวรอดูพี่เขามาเสิร์ฟค่ะ ว่าจะเป็นยังไง
วันนี้ทั้งวันมิ้นยอมรับเลยค่ะว่ารู้สึกล้ามากๆ แต่บนความรู้สึกนั้นกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารช้าง การไหว้พระที่วัดมงคลบพิตร การเดินชมสถาปัตยกรรมของไทยสมัยก่อนที่วัดมหาธาตุ แต่ละสถานที่นั้นล้วนมีเสน่ห์ดึงดูดที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และในวันพรุ่งนี้เราจะตื่นเช้าๆ เพื่อไปสัมผัสอีกมุมหนึ่งของอยุธยา ที่คนภายนอกอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีที่แห่งนี้อยู่ กับหมู่บ้านดงตาล อำเภอสำเภาล่ม แต่คืนนี้มิ้นต้องขอตัวไปนอนก่อน แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้ก็6โมงเช้านะคะ เราก็จะมาซื้อข้าวแล้วก็จะเดินเข้าไปในซอยนะคะ เพราะว่าตรงเข้าไปปุ๊บจะเป็นท่าเรือค่ะ ตอนนี้ก็เช้ามากค่ะ เพราะ6โมงเช้า บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะคะ
วันนี้มากับลุงสมานค่ะ แกเก่งมากๆ พามิ้นลุยไปทุกที่เลย
น่าเสียดายนะคะ ที่อาชีพนี้กำลังจะหมดไป เหมือนที่คุณยายได้บอกมินว่า รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วค่ะ เหมือนน้ำตาลสดแก้วนี้ ถ้าเรายิ่งดื่มก็ยิ่งหมดเหมือนกัน และถ้ามิ้นเห็นน้ำตาลสดขายอยู่ที่ไหนก็คงนึกถึงที่นี่น่าดูค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของน้ำตาลสดนั่นเองค่ะ และมิ้นคิดว่ามันคุ้มแล้วแหละสำหรับ2วัน1คืนกับประสบการณ์ที่มิ้นไม่เคยได้สัมผัส
ถ้าถามว่าที่ไหนที่มิ้นอยากกลับไปสัมผัสอีกครั้ง มิ้นตอบได้ทันทีเลยค่ะว่า ที่นี่
และเราจะก้าวเท้าเดินไปพร้อมๆกันในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ